วันงานบุญเวลาทุกท่านมาถึงที่วัดก็จะเห็นถึงความเป็นระเบียบสวยงามของสถานที่ที่ได้ถูกจัดเตรียมไว้อย่างพร้อมที่จะรอต้อนรับผู้มีบุญทุกท่านที่จะได้มาสั่งสมบุญกันอย่างปิติเบิกบานนะคะ วันนี้พามาดูค่ะว่าเจ้าหน้าที่ที่มารับบุญเตรียมงานสถานที่เพื่อต้อนรับผู้มีบุญที่จะมาร่วมงานบุญวันธรรมชัย 27 สิงหาคม วันพรุ่งนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกกันอย่างไรบ้างค่ะ มาเจอน้องเอ็มนะคะ คนแรกเลยค่ะ น้องเอ็มรัติกานะคะ เจ้าหน้าที่กองนครหลวง 6 ค่ะ ทำหน้าที่ตรงนี้มา 7 ปีแล้ว
ก็ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสมาเตรียมงานบุญนะคะ ก็จะนึกไว้เสมอเลยนะคะว่าถ้าพรุ่งนี้นะคะมีผู้มีบุญท่านใดที่ได้มาใช้พื้นที่ของเราในการประกอบพิธีกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้เป็นอาสนะ หรือว่าเป็นส่วนไหนก็ตามนะคะ ขอให้เราได้มีส่วนในบุญกับเขาทุกๆบุญเลยค่ะ
น้องแพนวัยใสอุบาสิการุ่น 26 เจ้าหน้าที่กองนครหลวง 6 เหมือนกันนะคะ กองนี้มีแต่น้องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
ได้ทำหน้าที่ปฏิสันถารนะคะ ได้ทำหน้าที่เจ้าของบ้านเจ้าของวัดนะคะ แล้วก็ได้เหมือนได้เราได้สร้างศรัทธาให้กับทุกๆคนที่มาร่วมงานด้วยค่ะพองานเป็นระเบียบนะคะ ใจทุกคนก็เข้ากลางเป็นระเบียบ แล้วก็ได้บุญกับทุกๆคนที่มาร่วมงานค่ะ
มาฟังพี่จินตนาอุบาสิการุ่น 16 ทำหน้าที่ตรงนี้ 20 กว่าปีมาแล้วค่ะ
ได้เห็นภาพรวมว่า ตั้งแต่จัดเตรียมนะวันงานนะต้อนรับเจ้าภาพ แล้วก็พาเข้ามานั่งอะไรอย่างเงี้ย มันเห็นภาพรวมหมดแล้วก็เวลานึกถึงบุญมันก็ทำให้เราปลื้มเนาะ
ความรักในบุญความเอาใจใส่งานพระศาสนาแบบเต็มร้อยจริงๆค่ะ ท่านสุดท้ายในชุดแรกนี้นะคะ พี่หน่อยมันธนาค่ะ 30 กว่าปีที่ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ เราไปฟังพี่เขากันค่ะ
เราก็จะทำแบบทุกขั้นตอนจะปลื้มนะเพราะตั้งแต่เตรียมเสร็จต้อนรับเจ้าภาพเสร็จเก็บงานคือมันเหมือนกับเป็นบุญทุกบุญน่ะที่ว่ามันเป็นบุญที่เราจะต้องมาทำทุกขั้นตอนเราก็รู้สึกว่าเราจะปลื้มมาก
ท่านนี้สำคัญค่ะ พี่บรรชัยภัทรโกมลรองผอ.สำนักกัลยาณมิตรสากลนะคะ วันนี้แอบถ่ายพี่เข้ามาค่ะ เอาภาพบรรยากาศความปลื้มใจที่ทุกคนได้รับบุญมาฝากทุกคนนะคะ มีคลิปต่อไปนะคะ ติดตามค่ะ